ร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ร้อยยี่สิบเจ็ด คันนี้ค่ะ ลูกค้ากับ Ford Ranger Double Cab ค่ะ สองจุดศูนย์ hi-rider xlt คันนี้ Airbag เอ บี เอส มีมาค่ะ รถ ยี่สิบสองเจยี่สิบสาม ค่ะ เครื่อง สองพัน เกียร์ออโต้ คันนี้ เค เอ มี Auto Safety Care Plus มีให้และมั่นใจไม่แท้ ตัวรถยกสูงมาลูกค้าล้อแม็กมีมานะ ตัวรถจริงคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เรียนเชิญได้เลย
มากันเลยค่ะลูกค้าค่ะต่อกันเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคันนี้กับ Ford Ranger Double Cab สี่ประตู สองจุดศูนย์ คันนี้กับตัว hi-rider ค่ะ XLT นะสำหรับคันนี้ปีจะเป็น สองพันยี่สิบสาม คันนี้พันสองพันซีซีรถเป็นเกียร์ออโต้มั่นใจไม่แท้ ตัวรถยกสูงนะสำหรับคันนี้ค่ะ ค่าบริการต่อภาษี สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้า สตางค์มีด้วย มารับได้เลยคุณลูกค้าคะ สี่แสน บาท
สี่แสน
ตอนนี้วิ่งไปแล้วสี่แสนแปดพันแปดพันหนึ่งหมื่นสองราคาไปแล้วก็ซื้อต่อไปต่อกันได้สี่หนึ่งสองไปต่อกันได้ค่ะสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่ซื้อต่อไปต่อกันได้มากกว่านี้มีไหมคะกดได้ไม่ต้องรอมากกว่านี้ฉันได้ค่ะสี่สองศูนย์สี่สองสี่ราคาไปแล้วก็ซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะสี่สองสี่สองแปดสี่สองแปดสามศูนย์สามสองสี่สามสองราคาไปแล้วก็ซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะสี่สองสองสามสี่สี่สามสี่สามสี่สามหกไหมคะสามหกไปต่อได้เลยสี่สามหกสามแปดสามแปดอีกรอบขอบคุณมากค่ะสี่แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์กดอีกครั้งกดอีกครั้งไม่ต้องรอขอบคุณมากค่ะสี่แสนสี่มาแล้วมากกว่านี้เชิญได้ค่ะสองพันราคาเปลี่ยนสองพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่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 หกแล้วค่ะสี่แสนหกพันไปต่อได้เลยกดมาแปดพันไปต่อกันได้ห้าศูนย์แล้วค่ะสี่แสนห้าไปต่อกันได้อีกสมัยกดมากดมาสองพันราคาเปลี่ยนสี่พันแล้วนะตอนนี้ดูจอกันด้วยค่ะหกแปดพันกลับมาหกศูนย์ที่ลานค่ะสี่แสนทั้งหมดซื้อต่อไปได้ที่ลานประมูลออนไลน์กลับอีกรอบขอบคุณมากค่ะสี่หกสองหกสี่ราคาเป็นหกพันที่ลานประมูลค่ะสี่แสนทั้งหมดแปดพันออนไลน์ค่ะหกแปดออนไลน์แล้วนะลานขาอีกสมัยยกมาเจ็ดศูนย์เจ็ดสองที่ลานค่ะสี่แสนทั้งหมดสองพันราคาเป็นเจ็ดสี่กลับไปออนไลน์เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดแปดไหมคะเจ็ดแปดไหมคะขอบคุณมากค่ะแปดศูนย์ไปเลยมากกว่าดิฉันได้แปดศูนย์แปดสองได้ค่ะลานสี่แปดสองที่ลานประมูลค่ะสี่แปดสองที่ลานประมูลแปดสี่กลับไปออนไลน์ราคาเป็นแล้วค่ะสี่แปดสี่แปดหกแปดแปดสี่แปดแปดที่ลานประมูลค่ะสี่แปดแปดสี่แปดแปดเก้าศูนย์ที่ลานนะคะสี่สี่เก้าที่ลานประมูลค่ะเก้าสองเก้าสี่ไหมเก้าสี่ไหมเก้าสี่ไหมคะเก้าสี่นะคะหกพันออนไลน์ราคาเป็นแล้วค่ะสี่เก้าหกเก้าแปดสี่เก้าแปดห้าแสนบาทนะคะลานค่ะห้าแสนบาทที่ลานสองพันออนไลน์ราคาเป็นแล้วค่ะห้าแสนพันไปต่อกันได้สี่พันหกพันราคาเป็นแล้วค่ะแปดพันที่ลานราคาเป็นแล้วค่ะห้าแสนแปดพันค่ะห้าแสนแปดพันที่ลานประมูลออนไลน์กดมาหนึ่งหมื่นออนไลน์ค่ะหนึ่งสองไหมคะหนึ่งสองไหมคะขอบคุณมากค่ะห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่ที่ลานประมูลค่ะห้าหนึ่งสี่ที่ลานประมูลออนไลน์กดกลับมาเลยค่ะห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดไหมคะอีกสมัยอีกสักสองพันกดมายกมาอีกสักสองพันไหมขอบคุณมากค่ะสองศูนย์ที่สองพันที่ลานค่ะห้าแสนหนึ่งสองพันราคาเป็นแล้วค่ะสู้ต่อกดมาอีกสักรอบกดมากดมาไม่ต้องรอขอบคุณมากค่ะห้าสองสี่สองหกแปดพันแล้วที่ลานค่ะห้าสองแปดที่ลานแล้วนะห้าสามศูนย์นะคะลานขาสามศูนย์ไปนะสามศูนย์ไปนะขอบคุณมากค่ะสองพันไปเลยมากกว่าที่เชิญได้ค่ะห้าสามสองที่ลานประมูลค่ะห้าแสนหนึ่งสองพันที่ลานมากกว่าที่เชิญได้ค่ะห้าแสนหนึ่งสองพันสี่กลับไปออนไลน์หกไหมคะลานอีกสมัยมาหกพันขอบคุณมากค่ะห้าแสนหนึ่งพันที่ลานประมูลมากกว่าที่เชิญได้แปดพันออนไลน์ยังไม่ยอมสี่ศูนย์สี่สองไหมคะลานซื้อได้กดมาสี่พันราคาไปที่ลานค่ะห้าแสนหนึ่งสี่พันราคาไปที่ลานประมูลค่ะห้าสี่สี่ที่ลานก่อนนะออนไลน์มาอีกรอบหนึ่งค่ะห้าสี่สี่ที่ลานค่ะห้าสี่สี่ที่ลานค่ะหกออนไลน์แปดพันไหมคะลานแปดพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าสิบแปดไปต่อกันได้ที่ลานประมูลค่ะห้าสิบแปดห้าศูนย์ยังไม่ยอมลูกค้ามาเลยอีกสักสองพันกดได้มาเลยขอบคุณมากค่ะห้า ห้าสองราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่ออนไลน์ยังไม่ยอมลูกค้าขาที่ลานสู้ค่ะหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสู้ต่อ
เปลี่ยน
bid มาได้ค่ะห้าแสนหกพันไปต่อได้เลยมากกว่านี้จะได้แปดพันหกศูนย์ไม่ลานหกศูนย์ที่ลานขอบกันมาค่ะห้าแสนออกมาแล้วสู้ต่อไปต่อกันได้ค่ะห้าแสนหมื่นที่ลานประมูลกดมาสองพันออนไลน์สี่ไหมคะลานสี่ไหมคะลานสี่ไหมอีกสักสองพันอีกสักสองพันได้ไหมได้ไหมขอบคุณมากค่ะห้าหกสี่ราคาเปลี่ยนค่ะห้าแสนหมื่นสี่พันไปต่อกันได้ค่ะห้าแสนหมื่นสี่พันหกพันออนไลน์ยังไม่ยอมเลยหกแปดที่ลานก็ยังสู้อยู่ห้าหกแปดราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าแสนหมื่นแปดพันไปต่อกันได้ค่ะห้าแสนหมื่นแปดพันห้าแสนหมื่นแปดพันมานับเด็กห้าแสนเจ็ดศูนย์ออนไลน์มาอีกสองพันจะได้แล้วจะได้แล้วอีกสองพันมาลูกค้า
เปลี่ยน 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 นับหนึ่งออนไลน์ เปลี่ยน
ขอบคุณมากค่ะห้าเจ็ดสองไปต่อกันได้ค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนแล้วน้ำมากกว่านี้เชิญได้ค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับเด็กห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองออนไลน์ซื้อได้รีบกดนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ลานประมูลห้าแสนเจ็ดหมื่นสองสี่พันราคาที่ลานอีกท่านหนึ่งนะมากกว่าเชิญได้ค่ะเจ็ดหกไหมคะเจ็ดหกไหมคะลูกค้าคะเจ็ดหกไหมสู้ได้ยกเลยไม่ต้องรอห้าเจ็ดสี่ตอนนี้ค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับเจ็ดห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองสู้ได้ยกมาเจ็ดหกราคาเปลี่ยนแล้วค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับเจ็ดห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองตอนนี้ที่ลานประมูลหน้าประตูนะห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทนะเจ็ดแปดแปดศูนย์ไหมคะ
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
อีกสักสองพันมาแปดศูนย์ไหมแปดศูนย์ไหมแปดศูนย์ไหมถ้าได้ยกเลยห้าเจ็ดแปดตอนนี้ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดเซนบ้านน้ำติดห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับสองสู้ได้รีบตัดสินใจนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าแสนเจ็ดแปดศูนย์ออนไลน์มาค่ะห้าแปดศูนย์ออนไลน์มาต่อเลยมากกันเชิญได้ค่ะห้าแสนแปดออนไลน์ห้าแสนแปดสู้ต่อยกได้ยกเลยไม่ต้องรอค่ะห้าแสนแปดห้าแปดสองที่ลานประมูลค่ะห้าแสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับติดห้าแสนบาทสองพันนับสองสู้ได้รีบกดยกได้ไม่ต้องรอห้าแสนแปดหมื่นสองพันบาทลานประมูล
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ลูกค้าหน้าลานประมูลหมายเลข ขออนุญาตนะคะ หนึ่งห้าศูนย์สอง หนึ่งห้าศูนย์สอง ประมูลได้ไป ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ยินดีกับลูกค้าหน้าลานประมูลด้วยนะคะ